สบายดีจ้าป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้น้องนัทสิมาเข้าครัวอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดต้มข้าวเปียกข้าวพี่น้อง ใส่กระดูกข้างหมูพี่น้อง และสิเจียวหอมเจียวกระเทียมเองเด้อจ้า มื้อนี้น้องนัทเข้าครัวพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้าพี่น้อง สิทุบขิง ทุบหอม ทุบกระเทียมลงหม้อเลยเด้อจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้าป้าลุง เป็นไงคะ
น้องทอง ข้างหม้อเรียบร้อยเลยเด้อจ้า หอมหยังเราก็ซอยเรียบร้อยแล้วน้องทองเนาะ
โดย
บัดนี้เราก็สิได้เอาเครื่องเราลงหม้อเลยพี่น้อง กับหมูลงไปต้ม เอาน้ำ เอาน้ำมานัวก่อนเลยพี่น้องเด้ <laughs> เครื่องลงเลยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วเราก็สิมาปรุงบัดนี้พี่น้อง ใส่คะนอพี่น้อง คะนอสามช้อนเด้อจ้า ผงนัวพี่น้องบัดนี้ ผงนัวสองช้อน เกลือช้อนหนึ่งจ้าบัดนี้เราก็สิได้เอาหมูลงเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ บัดนี้สิซอยหอมซอยกระเทียมเนาะจ้ะพี่น้อง หอมนี่เราก็ซอยได้ส่วนหนึ่งแล้ว สิซอยอีกหมากหนึ่งแล้วก็สิซอยกระเทียม เจียวเองจ้าพี่น้อง น้องทองก็มานั่งเบิ่งวิธีน้องเอื้อยนัทเฮ็ดเพราะว่า อันนั้นบัดยามใหญ่มาแล้วสิรู้เฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ สิรู้วิธีเฮ็ด อ่ะน้องทองปอกให้เอื้อยนัทเด้อ เอื้อยนัทสิซอยกระเทียม กระเทียมอะซอยบางๆเลยพี่น้องเลย น่าสิประมาณแบบนี้แหละ เจียวเองถ้าน้ำผดก่อนสิเอาหมูลงเด้อพี่น้อง <laughs> น้ำยังบ่ผด โอ้ยผม อืม ซอยหอมก่อนบัดนี้ น้องทองกินขนมมาส่งฝากมาให้ ฟันผุได้ คือชีวิตเลยแหละเนาะ ช่วงฟันผุ จะเคยเป็นแขวแมงบ่ทอง
เออ
เป็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
เป็นอยู่มานานพลังนะ
บ่
มันคอย
มันคลอดแล้ว
โดย คือขนมอุ้มลายแถวมี
เออกินขนม <laughs> อันนั้นแขวแมงเอ้ยก็เคยเป็นแต่เอ้ยก็เซาแล้ว ปวดปวดได้แขวแมงเนาะ ปวดบ่เจ้า
บ่ปวด เวลาเราบ่ปวดเวลาเราอยากดึงออกนะมันเจ็บ
มีแต่เจ้าเจ็บแขวค่ะบ่
โดย
ข้อยละปวดได้เวลาแบบหยำหยำไปถึกหม้องอันแขวหันหม้องหม้องเจ็บค่ะปึ๊บแล้วแบบตื่นหยวกเลย <laughs> มากันเนาะกันสองคนพี่น้องก็ผดเรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องน้องทองสิเอาหมูลงค่อยๆเด้อมันพงได้น้องทอง เออเอาลงเอาหมูลงพี่น้องบัดนี้น้องทองเป็นคนเอาลง <laughs> ไปซอยกันพี่น้อง อืมมันกระซุมไผ่ข้าง เอาข้าวลงเลยเด้อจ้าพี่น้องหลังจากหมูเราก็ได้สุกเรียบร้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอยหน่อยลูก
อืมเอาข้าวลงนี่ก็คนดุๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันติดหม้อข้าวสิเจียวกระเทียมนะจ๊ะพี่น้อง เออหัวหอม
โอ้ยมันยังบ่ทันฮ้อนลูก
เอาทันหอมเนาะ
เด้ๆกำลัง
ลงเบิดบัดเดียวเลยพี่น้อง
หอมตก
กระเทียมหอมกับกระเทียม เจียวแล้วก็พริกเจียวเลยจ้า
พริกเผาเนาะ
ออกน้ำมันใส่เลยพี่น้องเบิดเลย
พริกเผาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
มันปวดเฉยอ่ะ
แม่น
พอแล้วพอแล้ว
ปวดนะ
น้องน้องนานเห็ดพริกเผาเลยนี่เออ
คน มันบดเพราะว่าอันน้ำมันมันร้อนน้องทอง
ไม่ได้เวลาตัก
พากันอันน่ะอุ่นท้องเด้อพี่น้องเด้อ
อิ่มแน่ละละเนาะ
อิ่มแล้วเราก็สิตักหน่อยหนึ่ง
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้ามากินข้าวเปียกข้าวฝีมือน้องนัดน้องนัดที่ข้าวเปียกชูแม่น้อยกับน้องทอง
สวัสดีจ้าป้าลุง
พอวันเหลือในหม้อ คนละถ้วยเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าเฮ็ดเวียกอยู่ข้างหน้าบ้าน
น้องทองถ้วยหนึ่งของน้องนัดก็
สวัสดีพี่น้อง
ถ้วยหนึ่งยกคนละถ้วยอันนี้อันนี้ก็คือพริกเผาหอมหัวใส่แม่ทองนี่
บ่ใส่หยัง
ฮะบ่ใส่หยังเลยมังนาวเด้ใส่หอมบัวหอมเจียวก็เฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อไปซื้อหมูกับบ่มีตลาดขายล็อกดาวน์พี่น้องเฮ็ดเองหมดเลยนี่พริกเผาตัวนี้
ทอง
ยวงพริกบ่ใส่บ่อ่ามันจังเป็นตัวแซ่บเนาะ
นี่พี่น้อง
อืมพอวันอันเฮ็ดอันน่ะอยู่ครับเบาหน้ากันครับสร้าง
สร้างเป็ด
สร้างเป็ดลุงเป็ดมาเฮ็ดซอยพี่น้องแซ่บบ่ทอง
แซ่บ
ใส่ผักพร้อม
อืมเป็ดเด้อืม
เป็นจั่งใด
สุดยอด
แซ่บบ่น้องน้ำเผ็ด
แซ่บ
นัวเนาะ
โดย
แซ่บอะไรพี่น้อง
ผักเผ็ดเผ็ดบ่แม่
บ่เผ็ดมันลูกเลยพอดีเลยทำหนัง
หืมขันจองตุก
คันจ้องตกตกใจหมด
แซ่บบ่
อืม มะนาวใส่น้อยหนึ่งก็ได้ ชอบใส่มะนาวอืมน้ำปลาเข้ากัน
เรื่องเรื่องอยู่นิดนึง
แม่น้อยอันอันนั้นสีเทาสว่างกับน้องทองเด้อพี่น้องเด้อ
ซีอิ๊วกับเม็ด น้ำมันกับเม็ด
น้ำมันพืชกระมดซีอิ๊วกระมด ครีมทาหน้ากันแดดกระมด แล้วก็
แม่น
แม่ยังในเฮามดสบู่กระมด
กับแป้ง
บ่มีห้านขายเซโนเฮาต้องได้เข้าไปซื้ออยู่สวรรค์อยู่หลักแปดเดี๋ยวสิถ่ายคลิป
ใส่ไม่ไหวว่าใส่
เฮาสิอันนั้นอันนั้นเขาไปซื้ออันอยู่สวรรค์เขตอยู่ตลาดหลักแปดแล้วสิถ่ายคลิปให้ พี่น้องเบิ่งเด้อสิไปกับน้องทอง
น้องทองสองคน
สองคนน้องนัดเพิ่นบ่ไปนำ บ่ไปก็ดีลูกเอ้ยมันแดดเออ
ยานโควิดครับ
ลากกันสามสี่คน ใช้อันปากเขาได้ทองเนาะทาเทียมเอานะ อืมใส่รถ
ข้าวหมัก กุ้งขบเลยนะ
<laughs> ผู้ใส่เนื้อหนังหน่อย บริเพชรไอทอง ใครไม่หอมเจียวยุบเอาไหม
ไม่มักใส่
อืมผมหมักบ่
แซ่บเลยทองหอมเจียว
อืม
ปรุงขบ
อัดไว้พอนะลูกเด้อ
โดย
เห็ดโลดนั่นมือหน้าน่ะ สไตล์นี่โอเคละเด้อ
โดย
อันนี้ครับอันผ่านและเห็ดขายนี่ ถ้าเฮา ทุกข์ยากปากมองมาเพื่ออนาคตข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็ดเห็ดข้าวเปียกขายนี่เห็ด เปิดห้านขายข้าวเปียกเขาเครื่องในหมูเครื่องในยังบ่ขายดีเลยน้องนัด หั่นไว้ไม่ลง หั่นข้างหน้านั่นน่ะ
ปรุงก่อนพี่น้องปรุงก่อนปรุงเพื่อ
ฮ้อน
ฮ้อนเนาะ
พอใจ
สดน้ำ ห้านเขาเอง น้องน้องนัด
แซ่บมาก
ก่อนบ่ทอง
ฮ้อน
แห่นแม่เครื่องหมูกระดูก ยังฮ้อน กินขิงก่อนพี่น้องขิงกันเลยขิง
ใส่มะนาวลงไปเปรี้ยวๆ
สุ่มแล้วก็ใส่มะนาว
ใส่ผสม
แซ่บเป็นของเรา
เคี่ยวก็ใส่มะนาวบ่
ใส่
ปรุงน้ำตาลแล้วเราว่าแซ่บแล้ว
อืม
แซ่บบ่
จักแหละคนละ
เหมือนคนละแบบ
รสชาติ แล้วเรา บอกพอเด้อเขาเปียกแล้วแล้วก็ นายหมอเด้อเขา
เลย
อืม
เดี๋ยวก่อน กินตอนก่อนแล้วจะกินน้ำมันเนาะทองเนาะ อืม
ลมมาลมมา
เหียเลยทอง น้องทองเห็ดผมเองบ่มันนี่
โดย
งามตะแพง หมูแซ่บๆนะหมูเนาะ ตอนนี้แซ่บ หมูแซ่บๆทอง
อืมครับ เฮ็ดเองแซ่บเอง
นำกินเด้อพี่น้องไม่น้อย
<laughs> ประมาณก็ไม่น้อยกินสิง เดี๋ยวลองชิม
สุดยอดเลยข้าวเปียกมื้อนี้ มันขาบแรงแห้งแซ่บไหมเนาะ
ค่ะ
มาหักเลยลูก อืม
เสียงประวันเฮ็ดเวียกข้างหน้านี่แม่น้อย
เสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เป็ดกับ
เอาอะไรไปให้พรสอดตัวยังทันสอด
อืม เดี๋ยวเราตรวจเราเรียกแล้วก่อน เอาไว้หอย
แขนกระดูกกับพี่น้อง ลาพี่ลาน้องมาแม่น้อย
เวลาเรา
ลาไปก่อนเลยจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง
มาเฝ้าเขาสวรรค์เนาะทองเนาะ
โดย
แม่น้องนัท Tks ในเด้อพี่น้อง ลาไปก่อนจ้า
ลาไปก่อนจ้า
แม่นัทไฟไม่ได้แล้วนะจ้าเจ้าของโฆษณาแล้วจ้าคลิปหน้าเจอกันจ้า
บ๊ายบายพี่น้อง
คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า
บาย